จุดนี้นะคะจะเป็นแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะคะ แม่ปั๊มคลัตช์ล่างของ Hino นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ HINO FB นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ นะคะ ก็จะไซส์นะคะ ขนาดจะ เจ็ดทับแปด นะคะ จะตีที่กระบอกอยู่แล้วนะคะ ชัดเจนเนาะ HINO FB นะคะ ตัวนี้ ก็หัวเลื่อยลมนะคะ หัวเลื่อยลมเขาก็จะ แปดมิลนะคะ รูแปดมิลเหมือนกันนะคะ สองรูนี้เท่ากันนะคะ รูยึดตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ จะมีรูนะคะ ปิดไว้อยู่นะคะ ตัวนี้ ก็เนี่ยค่ะ HINO FB ก็จะแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยววัดให้นะคะ วัดจากบล็อกนี้นะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลค่ะ อันนี้จะได้ชัวร์ๆนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้หน้าร้าน